กันด้วยนะครับ โอเค วันนี้ก็อยู่ในช่อง PNT นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำเอ่อ ต่อจากฟาร์มทอง part ที่แล้วนะครับ ก็นี่ผมได้เปลี่ยนแปลงไปเยอะเลย ผมทำเป็น ประตู Nether สามประตูนะครับ เพื่อให้ Piglin อ่ะ เกิดได้เยอะ นี่จะได้ทองมีทองใช้เยอะๆ โอเคก็ต่อทางน้ำนะครับ ให้มารวมที่จุดเดียวกัน โอเค และก็วันนี้เราผมจะมาทำเป็นจุด ฆ่านะครับ โอเค ตอนนี้ก็ความสูงตรงนี้ก็สิบบล็อกแล้วนะครับ ผมจะลงไปยี่สิบนะครับ ก็ไปที่ห้าสิบสามนะครับ ไว้ที่ห้าสิบสาม โอเค ขุดลงไปกัน โอเค ก็ขุดลงมาที่ วาย ห้าสิบสามแล้ว อืม ผมก็จะขยายนะครับ เอ่อ ตรงฝั่งนู้นใช่ไหมทางออก ก็จะวางเป็น เอ่อ คริสตัล แล้วก็อันนี้ โอเค ก็จะวางแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ ใช่ไหมเนี่ย โอเค ถูกต้อง ก็แบบนี้ตรงนี้วางไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยว กลัวลืม เออ โอเค ก็จะประมาณนี้ ก็จะสังหารด้วยไทเดนนะครับ อืม เดี๋ยวลองลองลอง ขยายห้องแป๊บนึง โอเค โอเค ก็ขยายห้องเสร็จแล้ว เออ ขั้นตอนต่อไปก็วางเป็น redstone torch แล้วก็วาง ตัว observer โอเค ก็วางให้หมดทั้งสี่มุมเลย ก็จะเป็น เอ่อ ระบบวงจรแบบวนนะครับ เพื่อจะให้ คริสตัลอ่ะ เอ่อ ดัน เจ้าไทเดนไปโดนซอมบี้ในพิกแมน โอเค เออ แล้วฝั่งไหนเนี่ย เป็นฝั่งที่ อ๋อ ฝั่งข้างหน้านู้น โอเค ก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น เออ ตรงนี้ ขยายอีกนิดนึง โอเค ตรงนี้ก็จะทำเป็น เออ ไม่มีอัน cobblestone มี cobblestone ทำเป็นอันนี้ ริเวอร์ เอาริเวอร์ปักปุ๊บ แล้วก็ปล่อย นี่ โอเค โอเค ปักเมื่อ เมื่อมันปักมาหมดแล้วมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ โอเค ก็ขุดเอาไว้ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นจุด เอ เอฟ เค แล้วก็เป็นจุดที่ เออ นั่นแหละจุด เอ เอฟ เค ถูกแล้ว โอเค ผมก็จะขุดลงไปอีก ตรงนี้เว้นไว้หนึ่ง ตรงนี้จะทำเป็นเครื่องคัดแยกไอเทมนะครับ โอเคนะครับ ตรงนี้ก็รูที่ผมขุดไว้เมื่อกี้ โอเค ก็ปิดเอาไว้ ก็จะได้จำได้นะครับว่าตรงไหน โอเค จะทำให้แบบนี้ โอเค ก็วางอุปกรณ์กันก่อน เอา copper มา เหล็กมา กล่องมา ทำโต๊ะ craft สักหน่อย วางโต๊ะ craft ทำเป็นเอ่อรถราง แล้วก็รางรถไฟ ราง รถราง มาครับ รถราง โอเค เออ ฝั่งไหนเนี่ย อ๋อ ฝั่ง ฝั่งนี้ โอเค งั้นผมก็จะทำเป็น ตรงนี้ วางเป็นแบบนี้ ตรงนี้ก็จะวางเป็น copper โอเค ตรงนี้ก็จะวางเป็นราง โอ้โอ้โอ้โนโอเค เอาเข้ามาใหม่ ครับ เป็นรถราง ตรงนี้ก็จะวางไว้แบบนี้ ก็วาง โอเค แล้วก็วางปิดไว้ตรงนี้ โอเค เออ เฮ้ย ผมทำผิดอ่ะ เออผมจะต้องให้หันมาทางนี้ทางนี้ ฝั่งนี้ดิ เออเพื่อจะได้คัดแยกไอเทม อืม แบบนี้ โอเค แบบนี้ดิถึงจะถูก เพราะว่าจะให้ส่งไอเทมไปฝั่งนู้น เออ โอเคก็ต่อ copper เออ มาแบบนี้ โอเค อืม โอเคก็อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ ทำกล่องกล่องกล่องไม่ต้องทำแล้ว โอเคก็วาง เอ่อ เว้นมานะครับ ตรงนี้ข้างใต้นี้ เว้นมาหนึ่งบล็อก แล้วก็วางบล็อก โอเค แล้วก็ วางบล็อกข้างหน้า อันนี้ แบบนี้เลย แล้วก็วาง อันนี้แบบนี้ โอเค ก็จะวางแบบนี้ แบบนี้ โอเค แล้วก็วาง redstone หนึ่ง สอง เอ๊ะ มันแปลกๆแฮะ ผมวางผิดไหมเนี่ย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวผมเปลี่ยนฝั่งนะครับ ขอสลับไปฝั่งนู้น ผมทำผิดฝั่งครับ โอเค โอเค ก็ทำแบบ ปกตินะครับ โอเค แบบนี้ วางเอ่อ redstone comparator ตรงนี้ อ่า copper โอเค วาง redstone หนึ่ง สอง โอเคนะครับ ก็ทำ แบบนี้ครับ ก็ วาง repeater ครับ เมื่อกี้ผมวางตรงนี้นะครับ บล็อกข้างใต้นะครับ ขยับมาตรงนี้อีกนิดนึงครับ โอเค ก็ลักษณะนี้เลยนะครับ วางไปแบบนี้ ก็จะวาง เป็นแบบนี้ครับ โอเค แล้วผมก็จะวางกล่องตรงนี้ โอเคก็ เสร็จเรียบร้อย สำหรับหนึ่งเครื่องนะครับ ก็ โอเคก็ทำทั้งหมดสามเครื่องนะครับ โอเคนะครับ ก็วางแบบเดิมหมดเลย ก็อันสุดท้ายก็วาง copper ตรงนี้นะครับหันไป หา comparator นะครับหันไปทางไหนก็ได้นะครับอย่าหันลงล่างอย่างเดียว โอเคหันซ้ายขวาหน้าหลังก็ได้แต่ห้าม หันลงล่างนะครับ โอเคแนะนำให้หันมาฝั่งนี้นะครับ โอเคตอนนี้ก็เป็นเสร็จแล้วนะครับ ส่วนเอ่อ ของที่ได้มาจากซอมบี้ pigman ก็มี เศษทองแท่งทองแล้วก็ เนื้อซอมบี้นะครับ เออแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือดาบนะครับ แต่ดาบผมจะไม่เอานะครับไม่เก็บไว้ โอเค โอเคนะครับสำหรับทิ้งที่ทิ้งดาบก็ผมจะวางเป็น dropper นะครับเป็นเครื่องยิงนะครับ โอเค ก็ dropper ก็อัน อันนี้ครับ เป็นปากยิ้มนะครับโอเค โอเค วางให้มันหัน หัวลงมา โอเค แล้วก็จะล้อมนะครับ เราจะวางเป็นลาวานะครับ โอเคนะครับก็จะเอาลาวามาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ เออจะทำเป็น ระบบ ทำงาน dropper นะครับ ตรงนี้ก็จะวางเป็น redstone โอเคนะครับก็ วาง red ตรงนี้เป็นวางที่วาง redstone ใช่ไหมครับ ตรงนี้ข้างบนก็จะเป็นวาง repeater นะครับ โอเคแล้วก็ วาง redstone torch ข้างหลัง ตรงนี้มันก็จะเป็นวงจรกระพริบ โอเค ตรงนี้เป็นรีเวอร์คันโยก โอเคผมก็จะปิดไว้นะครับ โอเค เออถ้าปิดไว้รีเวอร์ก็จะ มองไม่เห็น โอ้ โอเคก็ประมาณนี้ ก็ตรงนี้ก็เป็นวางลาวานะครับ โอเคนะครับ ก็ลืมไปเมื่อกี้ เออ ก็ต้อง ต้องมาใส่ของ เออ ไหนอ่ะ อันนี้ อันนี้ โอเค ใส่ไป ปึ๊บ โอเค เออ อันนี้เป็นทองเหรอ ไม่ดีกว่า อันนี้ เป็นเศษเหล็กดีกว่าแรกอะ เพราะว่าเศษเหล็กอะน่าจะดรอปเยอะสุดละ ไม่สิ ต้องเป็นเนื้อซอมบี้ ใช่ โอเค ก็เป็นเนื้อแบบนี้แบบนี้ อันที่สองก็จะเป็นเศษทอง โอเค อันที่สามก็จะเป็นทอง แท่งทอง โอเค แบบนี้ อันนี้ไม่เกี่ยว โอเค ก็มันจะเหลืออยู่ อ่า อ๋อ มัน มัน มันมีน้อย ถูกแล้ว ถูกแล้ว ก็ลองใส่ไปดู ปึ๊บ โอเค มันจะ มันจะครบจนครบสิบแปดอะครับ มันจะแยกให้ โอเค ถูกแล้ว ตรงนี้ก็จะวาง เออ กดผิด ก็จะวางเป็น เออ ลาวา โอเค ก็วาง ลาวา แล้วก็วาง เออ ประตูให้ทันกันนะครับ โอเค ก็ตรงนี้ก็เครื่องคัดแยกก็เสร็จไปแล้ว ส่วนด้านบนก็มาดูกัน เอ้า ตกใจหมดเลย ก็ตรงนี้ก็จะปิดเป็น ปิดหมดเลยแล้วกัน โอเค ปิดแบบนี้ ปิดให้หมดเลย อืม ตรงนี้ก็จะ เอ่อ ทำเป็น โต๊ะครับ ทำเป็นสแลบ เออ กระจกวิเศษเนี่ย ก็เอากระจกปกติอะมาคราฟอีกทีนึง ก็จะได้เป็นกระจกแบบ ใส เออ ปิด โอเค ต้องวางข้างบนนี้ แล้วก็วาง สแลบ ด้านบน โอเค ปิด โอเค น่าจะเสร็จ โอเค ตรงนี้ก็ เอ้ย ลืมลืมลืม ปลาไทยดิน เออ ไทยดินอยู่ไหนอะ ไทยดินอยู่ข้างล่าง อยู่ในนี้ ต้องปลาไทยดินด้วยนะครับ ปาเข้าไป สวย เออ แล้วก็ ปิด เปิด โอเค เอ้ย เอา ปิดทาง เราไปเปิดใช้งานกันครับ ว้าว ตื่นเต้นมากๆเลย เปิด เปิดแล้ว มาแล้ว มาแล้ว โอ้ โอ้ ถือดาบลูติ้งด้วย ว้าว เลเวลฟรี เดี๋ยวผม เอ เอฟ เค ให้ดูสักแป๊บ โอเค โอเค ตอนนี้ก็เลเวลก็ขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ได้เยอะมาก ตอนนี้ก็เวลสามสิบห้าแล้ว โอเค ผมจะไปปิดใช้งานก่อน โอเค ได้ทั้งเลเวลฟรี แล้วก็ได้ของ ได้ทอง โอเค เราไปดู อันนี้เปิดไว้ก่อน โอ้ เนื้อซอมบี้ก็ได้เยอะ เปิดทองก็ได้ โอ้โห อันนี้ยังไม่ได้เลย โอเค เออทุกคนครับผมลืมเปิดอันนี้ผมว่าแล้วทำไม โอ้โหผมลืม ถุยไอเทม เออพ่นไอเทมไอ พ่นไอเทมทิ้งเออลืมทิ้งดาบ ดูดิของล้น โอ้ผมก็ว่าอยู่ทำไมของล้น นี่ก็เครื่องคัดแยกไอเทมก็ โอ้ได้เยอะอยู่ ใช้งานได้ปกติเลย โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับ ก็คลิปหน้าเป็นคลิปอะไรกันก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ บายขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมบาย